สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี.มีวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2565 ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันนี้นะคะดวงดีในเรื่องของโชคลาภรวมถึงการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะมีอุปสรรคทำให้เกิดความล่าช้านะคะอาจจะเจอรถติดหนักๆอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือของมีคมค่ะนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บตัวจากของมีคมได้สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์วันนี้ในเรื่องงานเนี่ยต้องระวังค่ะบริวารเนี่ยจะทำเกินหน้าที่ทำให้งานเกิดความเสียหายเกิดความล่าช้าได้การเงินเนี่ยยังคล่องมืออยู่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็เป็นวันที่คุณเนี่ยจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆให้ได้ยิ้มกันละสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีดำสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลแล้วเครื่องประดับที่จะเสริมดวงนะคะให้เราใส่ติดตัวไว้ก็จะมีคริสตัลมีนิลเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรืออาจจะใช้ทองคำเลยก็ได้นะคะแล้วก็พลอยสีชมพู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะบันดาลให้เกิดโชคลาภนะคะในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณพระอุปคุตปู่ฤาษีแล้วก็องค์พระปิยมหาราชนั่นเองคนที่เกิดในเดือนพฤษภาหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดค่ะเน้นเลยค่ะในเรื่องของยารักษาโรคนะหรือไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้การสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ต่างๆได้หมดเลยนะคะอันที่ส่งตรงนี้นอกจากจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยจะทำให้อุปสรรคต่างๆที่มีอยู่อะค่ะค่อยๆหมดไปมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้า อาหารที่จะใส่บาตรถวายสังฆทานหรือเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยให้ในนั้นมีฟักอยู่ในอาหารนะคะอาจจะเป็นฟักทองฟักเขียวฟักแม้วฟักเชื่อมได้หมดเลยเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้หน้าที่การงานเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ารวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาไม่ขาดสายขาดมือเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 233 แล้วก็ 21 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะแล้วก็เข้ามาใน2ตัวล่างของชุดวินด้วยนะคะชุดวินเนี่ยจะมีทั้งเลข2แล้วก็เลข1ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 512 แล้วก็ 35 รอบนี้ตัวเน้นนะเลข1ค่ะเข้ามาในหลัก10บนนะคะแล้วก็ชุดวินเนี่ยมาครบค่ะทั้ง3ตัวบนเลยนะคะชุดวินเนี่ยค่ะจะมีทั้งเลข5เลข1แล้วก็เลข2นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะในชุดวินเนี่ยยังมี2ตัวล่างด้วยนะคะที่มีเลข5นะคะแล้วก็เลข3เอาละค่ะมาถึงช่วงของรอบ 19.30 น.เลขที่ออกก็คือเลข0เลข7เลข2แล้วก็66รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข2เข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ในชุดวินนะก็แตก3ตัวบนเช่นกันนะคะก็คือชุดวินเนี่ยมีทั้งเลข0เลข7แล้วก็เลข2นั่นเอง เอาละค่ะเราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่31พฤษภาคม 2565 ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 4 เลข 0 เลข 9 เลข 7 เลข 5 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 8 1 8 2 8 6 8 3 1 4 2 4 6 4 3 4 แล้วมาถึงช่วงของ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 3 เลข 8 เลข 9 เลข 2 เลข 7 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 60 61 64 65 03 13 43 53 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 8 เลข 9 เลข 2 เลข 1 เลข 4 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 8 สำหรับชุดจับคู่ 30 34 36 37 08 58 68 78 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2565 ค่ะ อย่าลืมนะคะหมั่นทำทานนะคะ ใครเงินเดือนออกแล้วนะคะ ก็อาจจะ ไปทำบุญสุนทานกันเพื่อเป็นการต่อโชคต่อลาภแล้วก็ยังได้อานิสงส์ในเรื่องของการเงินนะคะ ให้ฐานะการงานเนี่ยมั่นคงนะคะ การเงินมั่งคั่งด้วยเช่นกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me เหมือนเช่นเคยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ